ถ้าเจ้าของร้านเขาเปลี่ยนใจเมื่อไหร่บอกพี่มีหลักฐาน ตามนั้นตามนั้นสวัสดีครับวันนี้ร้าน Terbikeshop นะครับพามาชมรถเข้าใหม่ 3 คันนะครับเป็น naked 3 คันเลยนะเป็นต่างค่ายด้วยนี่มี
สามคัน
Honda มี Kawa มี Yamaha เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาไล่จากคันนี้ก่อนดีกว่าเป็นเจ้า Yamaha MT-07 นะครับผมปี 2017 นะครับนี่เอาออกมาชมแบบ หล่อๆเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องดูด้านนี้เลยเนี่ยสวยๆ เป็นสีเทา สีเทาล้อเขียวเลมอนนะครับคันนี้ สวยๆเลย ชิ้นแรกเลยนะที่ว่าเด่นๆเลยนี่จะเป็นชิวแต่งนะครับทรงสูงนะเขาเรียกอย่างนี้เนาะชิวแต่งสูงๆหน่อย แล้วก็จะเป็นมือเบรกมือคลัตช์แต่งมาเรียบร้อย นี่แล้วก็จะมี crash bar
กันว่ากันล้มนะครับ
การหม้อน้ำเราก็มีนะ
ครับผม
มาไล่มาจะเป็นที่ท่อ
ก็ shorty ทรง Akrapovic
ทรง Akrapovic ใช่ครับผม
ลั่นเหมือนกันนะครับทรงนี้
นี่คันนี้เราเปลี่ยนยางให้เรียบร้อยเลยยางใหม่กิ๊กคู่หนึ่งไปเลย
นี่ได้ยางใหม่กิ๊กไปเลยนะครับ
แล้วก็เป็นท้ายสั้นแบบพับไม่ได้นะ
ครับไม่ได้ fix มาแล้ว
แน่นๆเลย มาเรานี่ทีเด็ดของคันนี้คืออะไรนี่กุญแจก็มี
แต่ 3 ดอก
ครบครับผมมี3 ดอก
ดำ 2แดง1
ดำ2แดง1นะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์คันนี้ดีกว่า คันนี้วิ่งไปเท่าไหร่ 22,793 กิโลนะครับผมคันนี้สำหรับปี 2017 นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อคันนี้หน่อยดีกว่า พอประมาณนะคันนี้นะเปิดราคาเงินสดอยู่ที่ 149,000 บาทเท่านั้นนะครับผมราคานี้
149,000 บาทนะครับ
ราคาดีราคาดีอ่ะเดี๋ยวเรามาคันต่อไปเลยขอเก็บรถแป๊บหนึ่ง
โอ้โห
นี่แหละเวลารีวิวอ่ะชอบทำให้ลำบาก
ทีนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยทีเดียว เข็นเข้าเข็นออกกันวุ่น่วายเลย
เพื อผู้ชมอ่ะเราทำได้เว้ยประเด็นอ่ะนะคันต่อไปเป็นเจ้าคาวาซากินะครับ
Z900
Z900
ปี 2016 นะครับคันนี้
ปี 2016 นะครับนี่เราต้องดูด้านนี้ด้วยดิอย่าดูแต่หน้า นี่อ่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
สีดำโครงเขียวโครงเด่นกว่ารถอีก
สวยๆเลยนะ คันนี้ก็ของแต่งเต็ม มาไล่จากชิ้นแรกจากข้างหน้าก่อนเลยเป็นชิลแต่งคาร์บอนนะครับผมมาเรียบร้อย นี่แล้วเขาก็จะไล่น็อตไทเทหมดแล้วกระปุกฝากระปุกน้ำมันเขาก็เปลี่ยนนะ เป็นไทเทเหมือนกันไล่ลงมาข้างล่างจะเป็น กาดหม้อน้ำนะครับแต่งมาเรียบร้อยตรงรุ่นนะ ไล่มา
สายคัดถักนะครับผม
เรียบร้อยมีครอบเครื่องตรงรุ่นมาเรียบร้อยนะ
ครับผม
นี่แล้วก็เขาก็ไล่น็อตมาเห็นนะฝาน้ำมันเครื่องเขาก็เปลี่ยนมา สวยๆเลย
กระปุกน้ำมันเบรกด้วยนะครับ
สวยๆเลยแล้วก็ทีเด็ดเขาคือท่อไดโวนะครับ
ไดโวนะครับ
ไดโวครับทรงกระป๋องนี่แล้วก็ swing arm คาร์บอนพร้อม Spoon ยกรถมาเรียบร้อย นี่แล้วก็ทีเด็ดอีกอย่างยางเหลือๆเลย คอนตินะครับผมยางคอนติแล้วก็ท้ายสั้นแบบพับได้เป็นแม่เหล็กนะ
ส่ง DNA
นี่แล้วก็ทีเด็ดอีกอย่าง เบาะ Redline ใช่ไหม
เลนไลน์นะครับผม
ตรงรุ่นเลยเขียนว่า Z900 นะครับผม ต่อนี่โอ้โห กันรอยถังน้ำมันนะครับคาร์บอนนะครับพร้อมกับถังน้ำมันเขาเรียกฝาถังน้ำมันกดไว กดปุ๊บกดปั๊บแต่กดอย่างยากเลยสำหรับผมนะ <laughs> แล้วก็นี่ครอบกุญแจเป็นคาร์บอนเรียบร้อย นะนี่แล้วเขาก็ใส่ฟิล์ม
ติดฟิล์ม
ติดฟิล์มกันเรือนไมล์มาเรียบร้อยนะเรามาดูเลขไมล์คันนี้ดีกว่า
เรือนไม้มาด้วย
เลขไมล์คันนี้วิ่งไปที่ 16,322 กิโลเท่านั้นนะครับสำหรับปี 2016 นะ มาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อไดโวโลหน่อยดีกว่า
ไดโวโล
ประมาณพอประมาณคันนี้นะราคาเงินสดเปิดตัวอยู่ที่ 199,000 บาทเท่านั้นนะครับผม งาน ราคาดี
199,000 บาท
ชอบจริงๆเลยร้านเนี้ย199เนี่ย
ราคาบุฟเฟ่ไง
ราคาบุฟเฟ่เนี่ยมาขออนุญาตเก็บรถแป๊บนึง มาคันต่อไปคันนี้เป็น คันที่จับมาแบบว่า พอเจ้าของออกรถมาปุ๊บดึงกลับมาเลย
<laughs>
<laughs> ดึงกลับมาเลยคันนี้เป็นรถ ที่ไมล์น้อยนะครับไมล์น้อยสภาพคือมือน้องมือหนึ่งเลยคันนี้ เป็นเจ้า CB 650R ปี 2020 นะครับผมเป็นสีเขาเรียกอะไรอ่ะสีเทาแลมโบ
สีเทาเงินเงินเนาะ
เทาเงินเงินนะ เป็นรถสีนิยมเลยคันนี้ มันเป็น naked ที่สวยงามเลยเป็นสี่สูบสวยๆเลย เนี่ยคันนี้จะแบบ สวยๆแล้วนะสภาพคือน้องมือหนึ่งเลยนะ เนี่ยมือหนึ่งโรงงานอ่ะเลขไมล์โคตรน้อยอ่ะลองดูรอบคันเลยยางยังเหลือแน่นๆอยู่เลยอ่ะ
ยางเดิมนะครับผมยางเดิมติดรถ
นี่ของแต่งก็นี่ กระจกเวฟ
ไม่ใช
เอาไม่ใช่เหรอ
่
กระจกแต่งมาเรียบร้อยนะ
ครับผม
นี่แล้วอากาศว่าน้ำสีดำนะตรงรุ่นเลยเขียนว่า650แล้วก็มีเป็นท่อเดิมนะยังท่อเดิมยังอยู่นี่ปกตินะรถเดิมส่วนใหญ่นะเนี่ยอันนี้ยังอยู่เลยเห็นนะ
การว่าน้ำ ดูเลยอะ
เซนเซอร์ยังอยู่นะ
มาร์กโรงงานอยู่ครบเรียกง่ายๆ
ของโรงงานยังอยู่ครบอ่ะนี่แล้วก็มีท้ายสั้นของ 7 Speed นะครับพับได้
ครับได้นะครับ
ไฟเดิมด้วย ไฟเดิมโรงงานยังอยู่อ่ะ
ครับผม
คิดดูแล้วกันนะสภาพโดยรวมแบบสวยๆเลยนะ เนียนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับผมคันนี้
ใหม่วันนี้ออกมือหนึ่งดีกว่ามาดูไมค์กันดีกว่าครับ
เรามาดูไมค์คันนี้ดีกว่าไมค์คันนี้วิ่งไปเท่าไหร่ ดูดิ ไมค์คันนี้วิ่งไปแค่ 3,855 กิโลบ้าไปแล้วปี 20
ปี 20 ไมค์ 3,000
วิ่ง 3,000 ทำอะไรอยู่
เหมือนไปรับมาจากศูนย์อะแล้วมาขายเลย
รับมาจากศูนย์ปุ๊บขายเลย
<laughs>
ไม่พอใจขายเลยคันนี้เราได้มาเรียบร้อยคันนี้ฟังเสียงเครื่องหน่อยดีกว่า
เครื่องเดิมๆกับท่อเดิมๆ
ดูดิ ฟังเสียงยังไงดิอ่ะ เป็นไงเป็นไงพอประมาณอ่ะราคาเงินสดคันนี้นะครับอยู่ที่ เท่าไหร่นะราคาเงินสดคันนี้เห็นได้แว่วๆว่าเป็นราคาแบบว่าโปรแบบลุกโชนเลยใช่ไหมเงินสด
ใช่ครับโปรไฟรั่วครับ
ราคาเงินสดอยู่ที่ 179,000 บาทเท่านั้นนะครับเป็นไงอันนี้
อะไรนะปี 20 179,000
ฟังไม่ผิดนะ อันนี้ฟังไม่ผิดนะนี่
กับไมค์ 3,000 โล
เอาถ้าคลิปนี้เผยออกไปปุ๊บอะถ้าเจ้าของรถเจ้าของร้านเปลี่ยนใจเมื่อไหร่ก็คือย้ำเลยนะว่า 179,000 บาทเราเอาราคานี้เลยถ้าเจ้าของร้านเขาเปลี่ยนใจเมื่อไหร่บอกพี่มีหลักฐาน ตามนั้นอ่ะ มาก็จบไปแล้วกับ3คันนะ เป็นรถสไตล์ naked หมดเลยนะครับผม นี่ สำหรับ ท่านใดนะสนใจคันไหนนะครับนี่คันไหนมันตอบโจทย์กับท่านนะ ท่านสามารถมาดูได้เลย โอเคไหม
ทั้ง3คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะครับจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับผม
ส่วน จัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศด้วย
แล้วก็ทางร้านฟรีค่าจัดค่าโอนค่าประกันรถหายให้1 ปีเลยนะครับผม
ไอ้ได้ข่าวมาว่า3คันนี้ฟรีดาวน์หมดเลยใช่ไหม ใช่ครับผม
ใช่ครับผม
มาคุยกันได้มาคุยปรึกษากันได้ครับผมตอนนี้เซลล์เราเหงามากเซลล์ขายเราเหงามาทักมาได้นะนี่สำหรับคันนี้ขอฝากคันนี้ไว้ด้วย หากใครชอบไม่น้อยนี่คันนี้เลย ใครชอบแบบว่าดิบๆคันนู้นเลยใครชอบแบบว่าดุๆก็ต้องคันนี้ ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะ ฝากไว้ด้วย3คันนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ